ก็บอกว่าอะไรอ่านหนังสือไม่ออกถ้าจบป หก ทำไมอ่านหนังสือไม่ออกมันจริงหรือเปล่านี่ไปดูช่างตั้มเขาบอกว่าเขียนหนังสือก็สวย ตอนหลังนี่อ่านเม้นภาษาอังกฤษยังอ่านได้เลย พูดง่ายๆคือเขาหลอกเราเนี่ยพอเขาหลอกเรานี่เราจะรู้เลยว่าคดีคดีโกกอกนี่ อาจจะยิ่งกว่าคดียาเสพติดนะที่บอกว่าทนายทนายตายกันหมดเพราะอะไร เขาท่องกันมานะเออ เออคนยาเสพติดได้อย่างนี้ได้กระเป๋าซ้ายกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายเหมือนกันหมดเลยตำรวจขึ้นมาห้าคนเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยเราไปไม่เป็นเลยนะ เราก็ต้องยอมเขา เป็นแต่เรา นู่นแหละจุดสกัดจุดตรวจการไปหากันหาใครก่อนนี่ก็ว่ากันไปเพราะว่าจะบอกว่าเขาไม่ได้ยาเสพติดกับตัวจำเลยนี่ยากมากนี่ยากมาก ถ้าดูเคสนี้ก็คือนายคนนี้นี่ ไม่เคยไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ นักข่าวก็ไม่ให้สัมภาษณ์จะนั่งบื้อเฉยๆมีแต่เมียใส่ชัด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 เป็นฉาก เยอะมากเลยวันนี้ไปฟังน้าแต่นิดหนึ่งเนี่ยน้าแต่บอกว่าอะไรนะสุดท้ายก็พูดว่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีพยานก็จับแม่ไม่ได้เอ้าคำนี้ยังจำกันได้ มันเหมือนกับเดียวนี้เนี่ย พอศาลสองศาลพูดเหมือนกัน ลงเหมือนกันแล้วได้เยอะกว่าถ้าเราดูจริงๆในศาลอุทธรณ์นี้ แต่ก่อนศาลชั้นต้นนี้ให้ล้านสามใช่ไหมค่า ค่าเสียหาย แก่ผู้เสียหาย ศาลนี้นี่ให้สองล้านกว่านะเพราะว่าตอนนี้นอกจากให้จำเลยที่ไอ ผู้สูญเสีย ที่เป็นภรรยาแล้วผมผมไม่พูดพูดว่าโจทก์ร่วมหนึ่งสองนะผมงงว่าใครเป็นใคร ก็ยังให้สามีด้วยให้คนเนี้ยคนที่พูดเก่งๆนี่แหละเออ เออพูดเก่งตอนนี้พูดเก่ง เราจะดูว่าพูดเก่งเพราะว่า มันไปเยอะแล้วหมายความว่าสองศาลแล้วไปทางเดียวกันเลยทีนี้ก็เลยพูดเก่งเลย เราพูดย้อนไปว่าตัวเองรู้รู้จน จนว่าจะจัดการเองจนต้องนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาห้ามอันนี้ขี้โมนะผมบอกเลย ขี้โมเพราะอะไรนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตอนนั้นก็งงโขงครับ เอ่อถ้ารู้จนมาห้ามว่าคนนี้จะฆ่าคนนี้เพราะว่าคนนี้ฆ่าลูกนี่มันเป็นไปได้ไหมงงโขงครับ ไอ้ที่ว่าเห็นกันใหม่ๆนะผมเห็นนายคนนี้ไม่เคยพูดสักทีหรอกอยู่เฉยๆเออสุดท้ายก็ต้องโกหกว่าอะไรโกหกว่าอ่านหนังสือไม่ออก เอออ่านหนังสือไม่ออกมันเหมือนกับใครบางคนนอนหลับนะเดี๋ยวโกหกว่านอนหลับเดี๋ยวโกหกว่าไม่นอนหลับ โอ้ยทีนี้ไอ้พวกที่ชอบพูดเรื่อง พิรุธจำเลยพิรุธนั่นพิรุธนี่เอ่อพิรุธนั่น พิรุธนี่เนี่ยเคยดูไหมพฤติกรรมของของฝ่ายนี้ มันก็ต้องดูโชคนะทีนี้เราต้องเอาโชคแล้วล่ะเพราะว่าทนายก็เคยสู้ประเภทว่าโดนเขาบล็อกเพราะว่าเขา tag team กันมานี่เคย เนี่ยเหมือนกับ tag team กันมาแล้วมีแต่ประมาณ เอ่ออะไรนะ <laughs> ประมาณการคาดเดาหรืออะไร อะไรของเขาใช้คำเนี่ย ก็ยังชนะได้เฉยนะทางด้านที่หามูลเหตุจูงใจยังไม่ได้เลย เออมูลเหตุจูงใจอะไรต้องการเอา น้องเขาไปรับพระไปส่งพระ เป็นมูลเหตุจูงใจที่ต้องทำอะไรเหรอฆ่าฟัน เด็กเหรอถ้าไม่เตรียมการไว้ก่อนมันจะมีเหตุการณ์ได้เหรอ อันนี้เยอะครับเรื่องเรื่องคนที่บอกว่าพิรุธเยอะพิรุธเยอะไอ้นักข่าวบ้างทนายบางคนบ้างทำหน้าแหลมๆมาออกสื่อเนี่ย ก็เขาก็จับพิรุธแบบนั้นแหละแต่เราจับพิรุธฝ่ายนี้แล้วเราก็เหมือนกันยังคิดเหมือนเดิมก็คือไม่มีใครทำได้หรอกคนถ้าอยู่อย่างนั้นส่วนน้องก็จะหายจริงหรือว่าเดินตามปลาส้มไปนี่ก็แล้วแต่ หายจริงก็ไม่ใช่เขาเอาไปหรอกก็มีคนเอาไปนะ <laughs> คนเอาไปเออเท่าที่เราฟังมาก็คือคนเอาไปแล้วดูแลไม่ดี ก็เด็กมันหายเดินไปเรื่อย เราก็ฟังมาเยอะครับแต่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเหล่านี้มันอยู่ในศาลหรือเปล่าแต่มาพิจารณาคนนี้เนี่ยถ้าทำไมพูด เอ่อเหมือนกับโห นี่แหละ เอ่อเหมือนคนซื้อหวย ถ้าถูกหวยแล้วโหเก่งมากเลยทั้งปรัชญาต่างๆทั้งการฝันทั้งการคำนวณเลขเก่งมากเลยนี่เหมือนกันพอสองศาลตัดสินเป็นอย่างนี้นี่ไปเลยนะเออไปพูดถึงศาลฎีกานู่นเลยจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เลยอืม ตอนนั้นกำลังอมขี้ฟันจากเฟสเตโล เขาเป็นระบบคุณเฟสเตโลตอนนั้นนี่คือคำสั่งก็คือมึงอย่าพูดเพราะมึงพูดไม่ดีอ่าเพอเพอนี่ ขนาดคนบอกว่าพูดดีบอกว่าไม่มีพยานก็จับไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหม ขนาดแล้วมาเจอคนแบบนี้เนี่ยอาจจะพูด ไปเยอะถามว่าพูดตอนนี้โอเคไหมหลายคนที่บอกว่าหลายช่องเลยไปดูไอ้หน้าแหลมก็บอกว่ากำลังเผือกกำลังแสดงผลเผือกที่ว่าใส่ปากศพด้วยกำลังพ่นออกมาพ่นออกมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้หนึ่งในศาลเราเข้าไปใหม่ไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะตอกย้ำให้คนเห็นว่ามึงโกหกกูนี่หว่าเออถ้าฝ่ายนั้นยังโอเคอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่ออยู่แล้วว่า จำเลยทำผิดมันจะเหลือแค่ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าไม่มาพิจารณาว่าพวกนี้หลอกลวงเก่งไหมนี่ก็แล้วแต่เขานะแต่เราพวกเรานี่ซึ่งพูดกันอยู่ตลอดเวลานี่เพิ่งรู้นะว่าโอนายคนนี้สุดยอดเลย ตามเกมครับตามเกมที่ใครบางคนตั้งให้ นายอย่าพูดมึงอย่าพูดเพราะอะไรเราถึงรู้ว่าเขาโกง มันขี้โม้ไง ขี้โม้ว่ามันจะจัดการเอาเขาเป็นปุ๋งเป็นปุ๋ย เอาเขาเป็นปุ๋งเป็นปุ๋ยจนนายตำรวจผู้ใหญ่ได้มาห้ามอะไรเนี่ย มันขี้โม้ ถ้าถ้ายังว่าไม่ขี้โม้จริงๆเนี่ย ความจริงผมคิดไปสารพัดสารเพนะอยู่กับคดีนี้เนี่ยไอ้คิดไปแล้วไม่พูดก็เยอะนะก็ลองดูไว้ก่อนจนกว่าสุดท้ายถ้าเป็นเป็นเหมือนผมคิดเนี่ย เหมือนกับใครบางคนถูกหลอกแล้วไปไกลแล้วครับตอนนี้จะกลับรู้สึกว่ามันจะ คือปัจจัยมันจะกลับลำบากแต่ไม่เป็นไรนะ ผมยังเชื่อเสมอว่า ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดศาล เขาย่อมไม่ได้รับโทษลองก็ลองดูศาลสุดท้ายกันแล้วกัน แต่ถ้า ทำอะไรเพื่อใครนี่ตอนนี้กลับยากแล้วเพราะอะไร ไอ้คนบางคนที่เรามองว่า เอ่ออะไร ช่วยเหลือกันหรือเปล่านี่ตอนนี้ออกมาเยอะกระทืบซ้ำเยอะนะ จน ผมนี่ผมก็เหนื่อยใจแทนเนาะเพราะว่า ใครก็ตามที่อยู่ข้างในมันก็ไม่เหมือนคนข้างนอก ไอ้ที่บอกขี้โม้เจ้าเขาทำปุ๋ยนี่ผมเห็นแต่ว่าตอนไปกิน น้ำสาบานใช่ไหมที่วัดอะไรพอไปมองหน้า ลุงแกบอกว่ามองหน้าทำไม ถ้าเก่งจนจะเอาเขาเข้าคุกเอาเขาเป็นผงเป็นปุ๋ยแล้วหลบสายตาเขาทำไมอ่ะ ตอนนั้นผมคิดไปไกลนะผมคิดว่าใครบางคนนี่มีปมด้อยนะทำให้ ชัยพลนี่ขู่ได้นะคิดไปไกลคิดไปไกลแต่ตอนนี้นี่ ถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นแบบลักษณะยังไงล่ะ ลักษณะที่ผมคิดนี่ รู้สึกว่าใครที่ช่วยเขาเนี่ยตัวเองนี่ไปไกลแล้วตอนนี้ทางกลับลำบากก็ต้องพึ่งอะไรพึ่งโชคก็ใช่ เพราะว่าอาจจะ เพราะว่าพยานหลักฐานบางอันเราไม่เอาเข้าสำนวนเนาะอาจจะได้พึ่งโชคก็ได้เนาะ เพราะว่าศาลสูงมันจะละเอียด ขึ้นมาก นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา สิ่งที่ประมาณว่าหรืออะไรนะที่เขาใช้คำนะแล้วงานพวกเรานะ เขายังบอกว่าเขารู้ผลแล้วว่าศาลฎีกาตัดสินนะแบบนี้เขาหมิ่นศาลไหมทนาย ไม่หรอกครับมันเป็นการคาดเดามันเป็นการขี้โม้ของเขาไม่หมิ่นศาลหรอกครับ เออมันขี้โม้ไปงั้นแหละ เออมันจะพูดอะไรก็ให้พูดไปแต่เราดูแล้วคือเราถูกหลอก แต่ก่อน อ่านหนังสือไม่ออก เอ่อที่ไม่ได้พูดพอเราถูกหลอกเรารู้ว่าคนนี้พูดจะเป็นช่องโหว่เลยเหมือนบอลเลยนะครับถ้าเป็นกองหลังก็โหบ่อน้ำมันเลยนะเขาก็มาตรงนี้ มันใช้วิธี ก็ให้อีกคนพูด ให้ให้ภรรยาพูดชัดๆๆๆไปจัดฉากระเบียบเรียบร้อยนะขณะนั้นยังหลงจังหวะอยู่นะ <laughs> เออไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้อย่างนั้นเออยังยังทำให้คนติหงิดติหงิดอยู่นะ ส่วนคนที่ฉลาดหลักแหลมเหลือล้น อ่าว่าทนายไปเข้าข้างคนผิดอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ท่านนะเออฉลาดไปก็ไปเราก็อยู่ในโลกเหมือนกันเราก็ได้หายใจเหมือนกันได้กินข้าวเหมือนกันคุณจะดีเลิศประเสริฐศรีงั้นก็ดีไปเถอะฉันยังมองว่าเขาไม่ผิดนะเขาไม่ผิดเราก็ดู ศาลสุดท้ายยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีศาลจะตัดสินยังสุดท้ายอยู่ ส่วน เรา ต่อยได้คะแนนเยอะไหมไม่ก็เยอะเยอะไหมนี่ก็แล้วแต่โชคของเราแล้วแหละเพราะว่าเท่าที่ดูนี่เราก็พลาดในการเอาพยานเข้านะพวก ตาชงตาชาญนี่ไม่ได้เข้าไปก็เสียพอสมควรนะเพราะเราไปหวังว่าได้ ตัวผู้สูญเสียคนหนึ่ง แต่ม็อบคนหนึ่งอะไรนี่มันจะดูดีพวกนั้นก็ออกไปข้างออกไปคูบ้างทำท่าไม่แน่ใจบ้างมันก็เลยเสียนะพูดง่ายๆ ทำเป็นกระบวนการเลยอันนี้เนี่ยเราจะมองได้ว่าเป็นกระบวนการเพราะอะไรเขารับฟังคำสั่ง เออ ถ้าเราบอกว่าเขารู้เขาต้องรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าเขารู้เพราะคน ใครมาบอกเออ บางมีกลุ่มหนึ่งมาบอกเขาก็บอกว่าเออรู้แล้วเพราะคุณพวกนี้บอกเห็นไหมคำพวกเหล่านี้เนี่ยมันจะ มันจะทำให้คิดไปอีกแบบหนึ่งว่าความจริงนี่ไม่มีใครรู้แต่มีคนพอด